ฝึกพูดภาษาอังกฤษประโยคคำถามคำตอบเอาไว้ใช้เมื่อต้องเดินทางไปอยู่ต่างประเทศค่ะ Hello, how are you? สวัสดี คุณสบายดีไหม Hello, I am fine. สวัสดี ฉันสบายดี What do you do? คุณทำอะไร I am missing you. ฉันกำลังคิดถึงคุณ Are you telling the truth? คุณพูดจริงใช่ไหม Yes, I'm telling the truth. ใช่ ฉันพูดจริง What do you see? คุณเห็นอะไร I see you. ฉันเห็นคุณ What do you like? คุณชอบอะไร I like you. ฉันชอบคุณ What do you mean? คุณหมายความว่าอย่างไร I said I like you. ฉันพูดว่าฉันชอบคุณ What are you saying? คุณกำลังพูดว่าอะไร I'm saying I love you. ฉันกำลังพูดว่าฉันรักคุณ Are you kidding me? คุณกำลังล้อฉันเล่นอยู่ใช่ไหม I'm not kidding you. I'm telling the truth. ฉันไม่ได้ล้อเล่นคุณ ฉันพูดจริง How can I believe you? ฉันจะเชื่อคุณได้อย่างไร I will set a date to see you. ฉันจะกำหนดวันไปหาคุณ Are you ready to meet me? คุณพร้อมที่จะพบฉันไหม I'm ready. ฉันพร้อม Me later. แล้วเจอกัน When did you tell me? เมื่อไหร่คุณบอกฉันมา Three more months. อีก3เดือน You set the dates. คุณกำหนดวันมาด้วย Day one วันที่หนึ่ง April เมษายน I will wait for the day you arrive. ฉันจะรอวันนั้นที่คุณมาถึง My pleasure. ด้วยความยินดีค่ะ You are welcome ด้วยความยินดีค่ะ With pleasure ด้วยความยินดีครับ With pleasure dear ด้วยความยินดีที่รัก With pleasure my dear ด้วยความยินดีที่รักของฉัน Are you glad to meet me? คุณดีใจไหมที่จะได้พบกับฉัน Yes, I am very glad to meet you. ใช่ ฉันดีใจมากที่จะได้พบกับคุณ Maybe บางทีอาจจะ Go faster ไปเร็วกว่า Hope for ที่หวังไว้ How long did it take you? คุณใช้เวลานานเท่าไหร่ One week 1สัปดาห์ค่ะ 7 days 7วันค่ะ 3 days sooner เร็วกว่านั้น 3วันค่ะ Can you speak English? คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม I can speak a little English. ฉันพูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยค่ะ I can speak English. ฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ค่ะ No problem. That's not a problem. ไม่เป็นไร นั่นไม่ใช่ปัญหา You can learn. คุณสามารถเรียนรู้ได้ Thank you for encouraging me. ขอบคุณที่ให้กำลังใจฉัน I'm always ready be by your side. ฉันพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ Enjoy today the utmost. สนุกกับวันนี้ให้สุดๆไปเลย Are you free? คุณว่างงั้นเหรอ คุณว่างงั้นเหรอ Right that ตามนั้นค่ะ Everything has already been determined. ทุกอย่างกำหนดมาแล้ว Try again. ลองอีกครั้ง Take a deep breath. หายใจลึกๆเข้าไว้ Not as perfect as you think. ไม่สมบูรณ์อย่างที่คิด Must move forward ต้องก้าวไปข้างหน้า Will feel good จะรู้สึกดีๆ Not as bad as you think ไม่แย่เหมือนอย่างที่คิด You have to love yourself very much ต้องรักตัวเองให้มากๆ Are you ready to walk away? คุณพร้อมที่จะก้าวเดินออกไปหรือยัง I'm ready to move forward ฉันพร้อมที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า I'm ready today ฉันพร้อมแล้ววันนี้ I'm ready to walk with you ฉันพร้อมที่จะก้าวเดินไปกับคุณ My pleasure ด้วยความยินดี We will walk together เราจะก้าวเดินไปพร้อมๆกัน I will take good care of you ฉันจะดูแลคุณให้ดีที่สุด I do the same ฉันก็เช่นเดียวกัน Likewise, my darling เช่นเดียวกันที่รักของฉัน Have you eaten today? วันนี้คุณทานข้าวหรือยัง Today I have eaten วันนี้ฉันทานข้าวแล้ว Thank you for your concern ขอบคุณสำหรับความห่วงใย Yes, that is my duty to take care of you. ใช่ นั่นคือหน้าที่ของฉันที่ต้องดูแลคุณ Are you free today? วันนี้คุณว่างไหม Today I'm free all day. วันนี้ฉันว่างทั้งวัน You are not going anywhere, are you? คุณไม่ได้ไปไหนใช่ไหม Shall we go get something to drink? เราไปหาอะไรดื่มกันไหม Where is a good place, you say? ที่ไหนดีคุณบอกมา Anywhere you want to go. ที่ไหนก็ได้ที่คุณต้องการจะไป I'm giving you the choice. ฉันให้คุณเป็นฝ่ายเลือก Alright, I really like this. ได้เลย เรื่องนี้ฉันชอบมาก I'm ready, let's go. ฉันพร้อมแล้วไปกัน How to go? ไปยังไง Shall we walk? เราเดินไปกันไหม I think it's good to exercise. ฉันว่าก็ดีนะได้ออกกำลังกาย I think that not good. ฉันว่าไม่ดี I don't think that good. ฉันว่าไม่ดีเลย I think it's good. ฉันว่าดี หรือฉันว่าดีนะ I think it's good, darling. ฉันว่าดีนะ ที่รัก Then I won't go. ถ้างั้นฉันไม่ไป Come with me. ไปกับฉันนะ Please go with me. ไปกับฉันเถอะนะ Come with me, darling. ไปกับฉันเถอะนะที่รัก Come with me, my darling. ไปกับฉันเถอะนะที่รักของฉัน Let's go together. ไปด้วยกันนะ Let's go together, darling. ไปด้วยกันเถอะนะที่รัก Let's go together, my darling. ไปด้วยกันเถอะนะที่รักของฉัน Yes, my darling. ใช่ ที่รักของฉัน Got my darling. ได้ที่รักของฉัน Alright, my dear. ได้เลยที่รักของฉัน Okay, my darling. ตกลงที่รักของฉัน I would like to end this clip here. ฉันขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ Thank you very much. ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ